ไม่ไหวแล้วว่ะเมื่อกี้คือโคตรอร่อยเลยนะพอกินเสร็จแล้วมันจะแบบเย็น โอ้ เป็นไงทุกวันนี้ ใช้ชีวิตโดยการแบบ แปรงฟันวันละ4 รอบ 5 รอบอะ
แล้วแปรงนี้แล้วมันหายเหม็นเหรอเจ๊
ปากมันไม่ได้เหม็นหรอก แต่มันเหม็นในสิ่งที่ตัวเองกินเข้าไปเข้าใจป่ะเมื่อกี้คืออร่อยมากนะแต่พอกินเสร็จแล้วมันจะแบบ
ยาสีฟันอีฟป่ะน่ะ คนท้องใช้ได้เหรอ คนท้องใช้ได้เหรอ
ปลอมมาก
เจ๊สรุปคนท้องใช้ได้ไหมคะ
ใช้อะไรยาสีฟันอ่ะ
อืม
ใช้ได้ยาสีฟันอีฟตัวใหม่ตัวเก่าก็ใช้ได้ตัวใหม่ก็ใช้ได้เป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลยแล้วเนี่ยอยู่โรงงานพอดีผลิตโรงงานตัวเองรับรองปลอดภัยแน่นอนถ้าไม่เชื่อไปเดี๋ยวพาไปดู
ต๊อกเจ๊อยู่ไหนเห็นเจ๊ป่ะ ไหนวะ
นี่ไงนั่งเสียบหลอดอยู่เนี่ย
เอ้า เจ๊มาทำอะไรตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มาทำอะไร
ยังไงเร่งผลิตยาสีฟันอีฟตัวใหม่ให้ลูกค้าอยู่ นี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อไงว่าแบรนด์อีฟอ่ะมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองจริงๆเราคิดค้นสูตรเองผลิตเองใช้เองรีวิวเองผลจากการใช้ก็อยู่ที่ตัวเราเอง แล้วก็นี่กำลังเร่งผลิตให้ทุกคนอยู่นะคะยาสีฟันอีฟสูตรใหม่ใช้ไร้กว่าเดิมใช้แล้วฟันขาวขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มฟลูออไรด์ให้ทุกคนด้วยนะคะสูตรนี้และตัวนี้นะคะบอกเลยว่าดับกลิ่นปากได้ดีเหมือนเดิมเลยตื่นมาน้ำลายไม่บูดเลยค่ะแล้วก็น่าตกใจที่สุดคือสูตรใหม่ดีกว่าเดิมเพิ่มเติมคือหลอดละ199 บาทเท่านั้นเองจ้า นี่หลอดหนึ่งใช้ได้นานมากใครที่เคยใช้ยาสีฟันอีฟจะทราบกันดีนะคะว่ายาสีฟันอีฟมันดีแค่ไหนใครสนใจก็รีบจับจองในที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะเพราะว่ามาล็อตแรกไม่เยอะนะจ๊ะ199 บาทเท่านั้นเองค่ะไปแล้วรีบผลิตก่อน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว